พิธีทอดกฐิน บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร เพื่อสร้างซุ้มประตูมหาสมบัติบรมจักรพรรดิวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 การทอดกฐินนั้นเป็นมหากาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว ในปีนี้นับว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญอันบังเกิดขึ้นในดินแดนภาคใต้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต กฐินบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร สร้างซุ้มประตูมหาสมบัติบรมจักรพรรดิเพื่อการสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต อันจะเป็นศูนย์รวมใจของชาวภูเก็ต เพื่อการเผยแผ่ธรรมะและการศึกษาหาความรู้ในพระพุทธศาสนา นำพาผู้คนเข้าถึงสันติสุขภายใน
ช่างงามกว่าใครในจักรวาล
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว ด้วยความมั่นใจ ขอตามติดไปเพื่ออยู่เคียงข้าง
ทุ่มเท ตัดใจ สร้างบุญ ทุกอย่าง ตลอดเส้นทางไม่พรากจากกัน
ความกตัญญูกตเวทีของเหล่าผู้มีบุญ และคณะศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโรได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ซึ่งภาพแห่งมหาปิติได้บังเกิดขึ้นเมื่อคณะเจ้าภาพได้พร้อมใจเดินริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินณวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโรน้อมนำผ้ากฐินและบริวารกฐินมาทอดถวาย ซึ่งจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข พิธีทอดกฐินคือมหากาลทานแห่งปีที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกๆด้าน เป็นกฐินทานที่เกิดจากความสมัครสมานสามัคคีของพุทธศาสนิกชนที่มุ่งจะดำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ โดยในกฐินปีนี้เป็นกฐินบูชาพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโรเพื่อสร้างซุ้มประตูมหาสมบัติบรมจักรพรรดิวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโรของศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต ภายในพื้นที่วิหารพระมงคลเทพมุนีในเวลานี้สงบงดงาม เมื่อพระดนัยพัฒน์อธิจิตโตท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาน้อมนำเจ้าภาพและสาธุชน ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา กลั่นดวงใจให้ใสสว่างณศูนย์กลางกายฐานที่7เพื่อเตรียมรองรับมหากุศล ในพิธีทอดกฐินที่กำลังจะบังเกิดขึ้น
ได้มีโอกาสเป็นประธานกฐินในวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมให้กับคนภูเก็ตหวังให้เป็นที่สร้างบุญบารมีกับผู้คนในภูเก็ตจะทำให้คนภูเก็ตมีสถานที่ปฏิบัติธรรมมีสถานที่สร้างสมบุญมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เรื่องของทานศีลภาวนาต่อไปครับเอาผ้ากฐินไปอธิษฐานจิตนะครับให้คนข้างเคียงในบ้านและก็หมู่ญาติพี่น้องทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญได้รู้จักสั่งสมบุญเป็นตัวอย่างให้เขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตเพื่อสร้างบารมีครับอยากจะให้ทุกท่านได้มีส่วนในบุญครั้งนี้ให้ได้มีความสุขด้วยกันทุกท่านทุกคนเลยครับขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาได้มีส่วนในบุญนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ
ช่วงนี้โลกมันเปลี่ยนไปมีโรคภัยไข้เจ็บมากมายผู้คนแต่ละคนเนี่ยบางคนหรือว่าตัวเราเองบางทีประมาทไม่ได้ตระเตรียมบุญในช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสที่เราจะต้องเตรียมบุญใส่เสบียงเอาไว้แล้วก็หิ้วใส่ปิ่นโตไว้ทุกบุญเนี่ยเราเก็บใส่ปิ่นโตใส่ปิ่นโตหมดเลยถ้าวันไหนเขาเรียกไปเราก็จะได้มีปิ่นโตบุญติดตัวไปแล้วก็ศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็ตั้งใจที่จะทำตรงนี้สืบสานแล้วก็ช่วยพระอาจารย์ดนัยพัฒน์ด้วยเพราะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขอฝากบุญนี้ไปถึงกัลยาณมิตรทุกคนทั่วโลกให้ทุกคนได้มีบุญตรงนี้แล้วก็ได้มีความสุขมีความเจริญแล้วก็อยู่ในสัมมาทิฏฐิตั้งใจที่มาร่วมบุญกับที่วัดแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรม
เมื่อทุกดวงใจใสสะอาดบริสุทธิ์ท่านประธานกฐินคือกัลยาณมิตรทันตแพทย์อัตพร กัลยาณมิตรสมศรีหงหยกได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากฐินและได้พร้อมใจน้อมนำผ้ากฐินถวายณเบื้องหน้าคณะสงฆ์จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวคำอัปโรกฐิน ทุกพิธีกรรม ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และงดงามเป็นอย่างยิ่ง โดยกระแสบุญยังคงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่องเมื่อท่านประธานกฐินคือกัลยาณมิตรรัชพรภูไกรเลิศได้น้อมถวายผ้าไตร แด่ประธานสงฆ์ และเป็นผู้นำกล่าวถวายซุ้มประตูมหาสมบัติบรมจักรพรรดิ วิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรและยังมีคณะท่านประธานรองโดยกัลยาณมิตรธนัทพงศ์เด็กหญิงพิมนดาวิสารจารุพัฒน์นำกล่าวในพิธีถวายปัจจัยเพื่อสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนี กัลยาณมิตรวงศธร บวรมงคลศักดิ์และกัลยาณมิตรนนปวิทย์เอี่ยมธีรกุลนำกล่าวถวายในพิธีถวายประตูแก้วรัตนมณีบรมจักรพรรดิ และกัลยาณมิตรกันธนากิติธรกุลนำกล่าวคำถวายอธิษฐานจิตทุกถ้อยคำถูกกลั่นออกมาจากดวงใจที่ใสสว่างเป็นช่วงเวลาของการรวมใจเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ สร้างวิหารหลังนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์เพื่อประดิษฐานรูปเหมือนกายเนื้อท่านเป็นการถาวรณบุญญเขตศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตแห่งนี้ให้เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่คำสอนของท่านสืบไป
วันนี้ได้มาทอดกฐินที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตก็เป็น ทอดกฐินได้มาร่วมงานจริง <laughs> ส่วนใหญ่ร่วมในซูมได้จัดกฐินครั้งแรกของในวิหารหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีจังหวัดภูเก็ตเริ่มต้นตั้งแต่ออกแบบทุ่มเทสร้างกันมาสร้างในช่วงโควิดออกแบบก่อนโควิดแล้วก็ได้ใช้งานครั้งแรกนะสถานที่จริงแต่ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ดีใจก็เห็นมีคนมาเยอะแยะเลยแล้วก็เป็นวิหารของหลวงปู่ที่ประจำจังหวัดภูเก็ตเป็นตัวแทนของการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่จังหวัดภูเก็ตก็ดีใจนะครับแล้วก็ปลื้มมีความสุขมากขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทั่วทั้งโลกนะครับช่วยกันมาสร้างวิหารหลวงปู่ให้สำเร็จ
วันนี้ปลื้มใจมากครับที่ได้เห็นภาพของสาธุชนนะครับมาจากทั่วทุกสารทิศนะฮะแล้วก็ทุกคนมีความตั้งใจที่จะมาร่วมงานทอดกฐินครั้งนี้แล้วก็ได้เห็นภาพวิหารนะครับที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่วัดปากน้ำของพวกเราภาพนี้ออกมาเห็นอาคารแล้วก็ปลื้มใจมากวันนี้เราสามารถที่จะสร้างวิหารบูชาธรรมท่านได้มาถึงวินาทีนี้แล้วก็ใกล้จะสำเร็จแล้วกัลยาณมิตรทั่วโลกได้มาเห็นภาพของวิหารก็จะมีความประทับใจแล้วก็นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ในฐานะของลูกศิษย์ของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะครับทุ่มทั้งชีวิตจิตใจเต็มที่ครับในการที่เราจะสร้างวิหารให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะครับเพื่อบูชาธรรมครูบาอาจารย์แล้วก็ได้เป็นจุดศูนย์กลางของการเผยแผ่ในจังหวัดภูเก็ตในทะเลอันดามันซึ่งเป็นจุดที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ได้มารู้จักวิชาธรรมกายให้ได้มารู้จักพุทธศาสนาที่ภูเก็ตนี่แหละครับขอเชิญชวนนะครับให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมสร้างร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของวิหารพระมงคลเทพมุนีก็ขอเชิญชวนนะครับ
มีความสุขแล้วก็ ดีค่ะปลื้มมากมาช่วยด้วยกันนะคะหลายๆคนเลยที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะที่ภูเก็ตค่ะน้องพิมอยากเชิญทุกคนมาสร้างวิหารหลวงปู่ที่ปฏิบัติธรรมภูเก็ตค่ะให้สำเร็จเป็นมหัศจรรย์เอาบุญมาฝากนะคะ สาธุค่ะ
งานกฐินทานในวันนี้สำเร็จอย่างงดงามเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้มทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างวิหารทานจะได้บุญกุศลนับอเนกอนันต์ถือว่าได้สร้างบารมีครั้งสำคัญได้เชื่อมบุญบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงปู่อันเป็นทางบริสุทธิ์เพื่อนำไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ต่อไปในภายภาคหน้าพี่น้องในแดนใต้จะได้มีวิหารพระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโรใช้เป็นสถานที่สั่งสมบุญบารมีเป็นร่มธรรมให้กับชีวิตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองผาสุกของพระพุทธศาสนาในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าต่อไป